เพื่อนๆต้นขี้เหล็กฝรั่งหรือว่าต้นฟันสิงโตนะคะ Kitty จะเก็บเอาไปทำแกงอ่อมอ่อมขี้เหล็กฝรั่งอ่อมใส่หนังเค็มหนังควายที่ซื้อวันนี้ แล้วทำเหมือนอ่อมขี้เหล็กเลยค่ะเอาไปต้ม น้ำมันเททิ้งมันจะขมนะคะ มันจะขมเอาไปต้มทิ้งไว้น้ำหนึ่งแล้วก็แกงเหมือนแกงขี้เหล็กเลยอร่อยมากลองแล้วเมื่อคืน เมื่อคืนเอาไปแกงใส่เบคอนอร่อยมากติดใจค่ะ เดี๋ยว Kitty ว่าจะมาเก็บแล้วก็ใส่ตู้แช่แข็งไว้เอาไปต้มแล้วก็ บีบน้ำมันออกแล้วก็แช่แข็งไว้กินช่วงหน้าหนาวค่ะเอามาใช้แทนขี้เหล็กได้เลย ไม่ต้องซื้อค่ะเพื่อนๆไปหา ในป่าปกติตอนกลางวันที่แดดออกดอกมันจะบานนะคะแต่ว่าตอนนี้มันประมาณจะสี่ทุ่มแล้ว ดอกมันก็เลยหุบ มันก็เลยหุบนี่พอแล้วได้มื้อหนึ่งละ ดอกมันหุบ อร่อยมาก เพื่อนๆลองดูนะคะมีทั่วไปในยุโรป ดอกฟันสิงโต ไปแล้วค่ะ เก็บในบ้านปกติเต็มเลยในทุ่งแต่ว่ามันมันมืดแล้วมันดึกแล้วมันก็เลยหุบ ไปละ พอละฟ้าลีนุก
Kanskje to hundre epler i
แอปเปิล Kitty ก็ออกดอกแล้ว หวังว่าคงจะติดนะปีนี้ ดอกฟันสิงโตก็จะตำไปแกง ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มนะคะ มันไม่มืดมันไม่ค่ำเลิกงานมา วันนี้เลิกงานมาสามทุ่ม พรุ่งนี้คงเลิกประมาณตีหนึ่ง สุดสัปดาห์ ดอกแอปเปิล ค่ะเพื่อนๆก็ หลังจากที่ เก็บแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาต้มต้มแล้วก็เทน้ำมันทิ้งไปน้ำหนึ่งนะคะ แต่ Kitty ก็จะเอามาใส่กับหนังเค็มตรงนี้ หนังเค็มที่แช่ไว้เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวก็จะตำตำข้าวเหนียวแช่พริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ด้วยกัน หลังจากต้มแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ที่ก็ตำ ตำข้าวเบือ ตำขลกขลักบละเอียดปานใดผักก็หาตามมีตามเกิดนะคะ ใส่โหระพาฝรั่งผักเพื่อนสาวมาให้เมื่อวาน ไอ้ผักกระเทียมผักกาดกระจ้อนผักกาดกวางตุ้งผสมผสานเข้าไป ค่ะก็ใส่น้ำปลาร้าสารคามเอา บ่ได้บอกวิธีตวงนะค่ะเอาตามจำนวนที่เฮามักมีใบยะนางมื้อนี้ใส่ใบยะนางกระป๋อง ผงชูรสที่ขาดบ่ได้ก็ใส่เกลือพร้อมก็ได้เกลือเกลือก็ แล้วก็หนังเค็มแช่ไว้ที่ซื้อมามื้อนี้ก็สิมาแกงค่ะ ก็สิตำตำข้าวเบือตรงนี้แล้วก็เอาไอ้อันนี้ลงมาใส่ตำนำกัน Kitty เป็นคนมักตำข้าวเบือบ่ค่อยแหลกเลยค่ะแล้วก็เอาใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเนาะจั่งซี้ ก็ตำเฮ็ดคือตำขี้เหล็กอะค่ะเพื่อนๆ ตำเข้าไปเนาะเฮ็ดคือเดียวกับตำขี้เหล็ก ให้เพื่อนๆเพื่อนๆก็ตำ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง หลังจากที่ตำเรียบร้อยแล้วก็เอามาแกง เอาไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ใบยะนางลงไปเนาะ ใบยะนาง Kitty ใส่ไปก่อนแล้วสักหน่อย หนังเค็ม Kitty จะแบ่งสองเพราะว่ามันเยอะค่ะแบ่งแกงใส่สองอัน เก็บไว้แกงรอบหน้าด้วย เรียบร้อยแล้วก็ใส่เกลือ แกงแบบลวกๆใส่เกลือก็กะเอาเป็นคนบ่มักตวง น้ำปลาร้าสารคาม ใส่เข้าไป แล้วก็ น้ำปลา แล้วก็ ผงชูรส นี่ผงชูรสนะคะไม่ใช่น้ำตาลเป็นคนมากินผงชูรส <laughs> ต้มให้มันเดือด เรามาดูหน้าตากัน ค่ะเพื่อนๆดูเป็นตาแซ่บบ่ Kitty ก็ใส่ผักลงไป พอแก้คัดได้อยู่ได้เพื่อนๆเพราะว่ามันแซ่บอีหลีลองเบิ่งเด้อค่ะ บ่ได้ว่าเล่น เพราะมันแซ่บจริงๆลองแล้วไม่ตายค่ะ Kitty กินแล้วเมื่อวานยังมีชีวิตอยู่ ครับเพื่อนๆน่าทานมาก ค่ะเรียบร้อยกับข้าว Kitty นี่ค่ะ น่าทานมากบอกเลยว่าอร่อย ผักเพื่อนสาวเก็บมาฝากเมื่อวานข้าวเหนียวปลาแห้ง ปลาหมึกแห้ง ปลาช่อนทะเล นี่ค่ะชมหน้ามาค่ะเพื่อนๆมากินกับ Kitty แซ่บอีหลีรับรองอยากบอกต่อนะคะ เพราะอร่อยจริงๆเลยอยากบอกต่อ ปุชจะกินข้าวกับมามีด้วยเหรอปุช มาดมาดมาด เรียกแฟนมากินข้าว